ชัดแล้วแท็กแต่งฟ้าแลบ ตอบชัดๆหลังข่าวลือหึ่ง แท็คภรัณยูควงสาวไฮโซแต่งงานเงียบ หลังจากมีเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เหล่าแฟนคลับเข้าไปแสดงความยินดีกันจนล้น IG นะคะ ของหนุ่มแท็คภรัณยู ท่ามกลางกระแสข่าวว่าหนุ่มแท็กนั้นได้วิวาห์กับสาวไฮโซนะคะ โดยเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เพื่อถวายเครื่องสักการะและรับพรเพื่อเป็นสิริมงคล โดยข่าวสดออนไลน์นะคะ ได้เปิดการติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวค่ะ ของหนุ่มแท็กนะคะ เพื่อสอบถามถึงกระแสข่าวการเข้าพิธีวิวาห์ โดยผู้จัดการส่วนตัวระบุว่าก็เป็นไปตามข่าวค่ะ ช่วงเช้าเพิ่งเข้าพิธีวิวาห์ ส่วนรายละเอียดนั้น หนุ่มแท็กจะเป็นผู้แถลงข่าวหลังจากนี้นะคะ แต่เนื่องจากตอนนี้ยังติดคิวถ่ายละครค่ะ จึงไม่สามารถออกมาเปิดเผยรายละเอียดได้นะคะในช่วงนี้ ค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ